นี่ก็คือแป้นรองแหนบแบบมีสกีนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นของ Mitsubishi น่าจะเป็น Strada นะ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ แล้วก็ผลิตให้ เป็นเหล็กหนาประมาณ น่าจะประมาณ 16 มิลได้นะฮะ 5 หุนประมาณนั้น เหล็กตัวนี้ก็จะหนาอยู่ประมาณเป็นเหล็กตันนิ้ว 2 นะครับ ก็จะมีความหนาอยู่พอสมควร แป้นรองแหนบแบบมีสกีเนี่ยนะครับเขาก็จะมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดว่ารถเรายางแตกขึ้นมาเนี่ยนะครับน็อตสแลกเราเนี่ยมันจะร้อยมาจากทางนี้ ทางนี้ก็จะมีหัวน็อตที่ขันสแลกไว้ใช่ไหมครับ แล้วหัวน็อตเนี่ยมันก็จะยาวพอๆเกือบประมาณเกือบสุดของแหนตัวสกีนะฮะ ดังนั้นเวลาที่รถยางแตกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวสกีตัวนี้จะเป็นตัวรองรับกับพื้นถนน เพื่อป้องกันไว้ไม่ให้สาแหลกนั้นนะขาดนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งแป้นรองแหนบแบบมีสกีอย่างเงี้ยจะมีประโยชน์มากสำหรับเวลาที่รถยางแตกต้องบอกว่าตัวน็อตสแลกเราจะไม่ขาดนะครับ ถ้าน็อตสแลกเราขาดนะอะไรจะเกิดขึ้น เพลาอาจจะถอยหลัง หรือรถเราอาจจะเสียการทรงตัวได้นะครับ รถเราอาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นแป้นรองแหนบแบบมีสกีอย่างเงี้ยเขาจะมีประโยชน์นะครับนี่อันนี้เราก็ทำให้กับ FC ที่สั่งมานะครับ เป็นแป้นรองแหนบของตัวน่าจะเป็นสตาร์ด้านะครับ ความกว้างของแหนบจะอยู่ที่ประมาณ 7 เซนนะครับ ความกว้าง 7 เซนทำให้ครับ เป็นของเพลาลอยนะ เพลาลอยก็จะเป็นตัวเจาะรูนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ ถ้าเป็นเพลาเดิมก็จะเล็กกว่านะครับ อันนี้เป็นเพลาลอย ใส่เพลาลอยแบบไม่มีโช้คไขว้นะครับ คู่นี้ก็น่าเดี๋ยวจะพรุ่งนี้น่าจะส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ติดต่อขอรับได้นะครับ แป้นรองแหนบแบบมีสกี สวยงามครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเนี่ยโอ้โห <laughs> หนาตึบเลยหนักมากนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้แป้นรองแหนบแบบมีสกีก็ทักทายมาได้นะครับ อยากได้ใส่ไปรถรุ่นไหนก็ทักทายมาได้ เราทำให้นะครับผลิตให้ครับ เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ส่งครับ